นางพนิดาสิริยุทธโยธินคุณแม่ของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตเดินทางมายังกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เพื่อมอบเอกสารใบมรณบัตรและกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุวงเงินคุ้มครอง1 ล้านบาทซึ่งแตงโมนิดาได้จากรายการหนึ่ง ก่อนจะมอบให้ลูกสาวของนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกติกผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาซึ่งแตงโมนิดารับเป็นลูกบุญธรรมเป็นผู้รับประโยชน์จากการคุ้มครองของประกันดังกล่าวให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อส่งให้กับกระติกอิสริน เนื่องจากกระติกอิสรินไม่เคยติดต่อหรือพูดคุยกับคุณแม่ของแตงโม ตลอดจนคุณแม่อยากให้ลูกสาวของกระติกอิสรินได้รับประโยชน์ดังกล่าว ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดังเดินทางเข้ามายังกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1และมีเจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเข้ามาด้วย2นายก่อนจะลงมาในเวลา 16:10 น.